สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ พึ่งรู้นะเนี่ย เปิดอายุจริง เซบาสเตียนลี สามีดิว พึ่งรู้นะเนี่ย เปิดอายุจริง เซบาสเตียนลี สามีดิว อริสรา จากกรณีดิว อริสราแถลงทั้งน้ำตา โดยได้ระบุว่าทำไมเขาถึงอยู่ได้ยังมีความสุขตลอดมา ในเมื่อที่ผ่านมา ดิวหมดศรัทธาในชีวิต และต้องอยู่อย่างหวาดกลัว จากแผลเป็นในใจของดิว ทำไมดิวถึงต้องไปหาหมอ กินยา เพราะนอนไม่หลับทุกคืน และมีอาการผวา แค่เพียงเพราะดิวเดินผ่านคนที่แค่ยกแขนลูบผม จนต้องเข้ารักษาพบหมอจิตแพทย์ ในเมื่อพวกเขาสามารถมีงานแต่งงานที่ยิ่งใหญ่ จัดงานร่าเริง ทั้งๆที่เงินที่ได้มาจากผลประโยชน์ที่ผิดกฎหมาย ที่ผ่านมาดิวรู้สึกชีวิตดิวไร้ค่า และไร้ประโยชน์มาโดยตลอด แต่ในวันนี้ดิวขอไม่ใช่คนนั้นอีกต่อไป ดังนั้นหลังจากนี้ดิวจะให้ทนายความของดิวตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องระยะเวลาและข้อจำกัดทางกฎหมายในเรื่องการโดนทำร้ายร่างกายและจิตใจนะคะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งค่ะ และในคลิปที่ดิวอริสราออกมาเคลียร์ทุกเรื่องราว เจ้าตัวก็ได้พูดขอโทษสามีหนุ่มเซบาสเตียนลี ที่การออกมาแฉในครั้งนี้ทำให้ได้รับผลกระทบจากกระแสสังคมอีกด้วย สุดท้ายดิวคิดว่ากับคำถามที่ใครมีคำถามเกี่ยวกับตัวดิวและเซฟทั้งหมด ดิวน่าจะตอบอย่างเคลียร์แล้ว ไม่ว่าจะเป็นรถขบวนตำรวจ ไม่ว่าจะเป็นแรงจูงใจที่ทำ ไม่ว่าจะเป็นข่าวลือต่างๆ ที่พอจะรวบรวมได้ ดิวไม่สามารถออกมาตอบคำถามของทุกคนได้จริงๆ แต่อะไรที่เป็นประเด็นสำคัญ ดิวจะตอบให้หมด และดิวก็ตอบไปหมดแล้ว เซบาสเตียนลีเป็นหนุ่มชาวไต้หวันเกิดวันที่ สิบสี่ มิถุนายน อายุก็น่าจะรุ่นราวคราวเดียวกับดิวอริสรา คือ สามสิบสาม ปี เขาเรียนจบสาขาการโรงแรมจาก Korean Institute of Higher Education และเดินทางมาที่กรุงเทพตั้งแต่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เพื่อทำงานในโรงแรมต่างๆ หลังจากนั้นก็ได้เข้าเรียนในโรงเรียนทำอาหารเพิ่มเติม พอเรียนจบก็กลับไต้หวันเพื่อทำธุรกิจร้านอาหารภายใต้ชื่อ วาเปียโนที่ประสบความสำเร็จไปทั่วโลก ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ